เราขอสวัสดีพ่อแม่มาเชื่อตัวแทงและปวดรถถังเพื่อน อันนี้อ่านเทคสองแล้วเทคที่แล้วแม่งพัง โอเค ไม่พูดอะไรมากไอ้คันนี้เปิดได้จากกล่องไป แพ้ชนะไม่สำคัญก็ขอให้ได้รีวิวก็พอแล้วเดี๋ยวจะบวก replay ด้วย replay จะ แยกอัดไปเลย replay replay โอ้ tier เจ็ด อะไรวะเนี่ย เปิดมากูเจอ tier เจ็ดเลยเนี่ย งั้นเอาสองแมตช์เลยมัน บวก replay อีกหนึ่งก็สามแมตช์ เยอะชิบหายเลยนะ แล้วกูได้เสียเวลาตัดต่อไปกี่นาทีวะน่ะ ไม่รู้เวลาตัดต่อเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้กูทำคลิปก่อน ไปไปอยู่มุมนู้นไอ้โปรแกรมอัดเชี่ย โอ้ปิ้วปิ้ว แหมสู้ร้อยห้าสองเลยเฮีย ไป ทำรหัสนี้จะเล่นบ่อยไหมก็ไม่ สร้างมาเล่นๆเท่านั้นโอ้ชิต ชิตชิตชิตแพ้ว สามสองหนึ่งลาดเอาเลยเพื่อนเอาเลย อ่าขวางกระสุนกู กูจะยิงมันก็ไม่ได้ยิงโอ้ยนอทีมกู หูฟังจะหลุดอีกอะ เออ ไม่เห็นกูจริงดิเนี่ย ไม่เห็นกูจริงดิ เอ ที เอ ที มา เอ ที มาชิบหายแล้ว อืม อะไรอยู่ด้านล่างกูเนี่ย อะไรวะเฮ้ย เนี่ยหนาหนาแล้วกี่ไงเฮีย มันเจอลูกทองไหมฮะ อืม ยุบ อืม ถวย อะไรวะเฮ้ยทีมมึงเล่นอะไรเนี่ย โง่ทีมไหมเนาะ ทีมแม่งห่วยแตกมากเลย อืมเอาเข้าไป เค วี สาม มันเล่นอะไรวะเฮ้ย เค วี สาม ใครบอกให้มึงเอาตูดเข้าไอ้ห่าน อืมขวางทางสู่ร้อยสองอีก อืมห้าร้อย เออเอาเข้าไปเนาะมึงดู เค วี สาม มันเล่นอะไรวะเนี่ย เค วี สาม เออ เค วี สาม ไม่โง่มากเลย ตัดไปตอนที่ลบเสร็จเลยกัน เค วี สาม ไม่เล่นกากมาก เดี๋ยวไปดู เค วี สาม มันเล่นอะไรของมันวะดูประวัติหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงคันแกะเล็บแกะเล็บ ดูได้ เค วี สาม มันเล่นอะไรของมันวะ ไม่ใช่ บอก เค วี สาม What the fuck อืมเฮ้ยกดไปอย่างนั้นแหละมาดูเกียรติยศหน่อย ห้าดาว What the fuck What the fuck เหี้ย โอ้ยมันก็ขายเลยกูอยู่ได้ แมตช์สุดท้าย โอ้โหไอ้เหี้ย ที โอ จี สองที่มันคันหนึ่ง วี เค โอ fuck เอ็ม หก สองคันเลยเหรอวะโกงเกินนี่ เอ็ม หก สองคัน โอ้ยเหี้ยโกงเกิน เอ็ม หก สองคันนะครับ ดูตัวเองด้านหลังหน่อยกัน เฮ้ยใครไม่เข้าวะ ใครไม่ไม่เข้าวะ เฮ้ยใครไม่ไม่เข้าเนี่ย เอา เออ ใครไม่เข้าอ่ะ โอเค Time to roll out ขึ้นมานี้โปรแกรมอัด ก็ไม่เห็น ถ้าโปรแกรมดับอีกกูอัดเทคสามแล้วนะ โอเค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  แล้วแล้วแล้วทำไมกูมาคนเดียววะเนี่ย ไม่กูต้องมาลายนี้คนเดียววะ เฮ้ยเพื่อนมา sector ที่เจ็ดหน่อยดิ โอเค sector ที่ โอ้ shit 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 กลัว spot sector ตรงนี้มีสองคัน sector ที่อะไรวะ sector ที่ห้ามีคันหนึ่ง sector ที่ หกมี sector ที่ห้ามีหนึ่ง sector ที่สี่มีหนึ่ง sector ตรง spawn sector ที่หนึ่งมันมีเยอะอยู่นะ เข้าไปบู๊ก็ไม่น่าจะรอด จะลองเสี่ยงดูหน่อยกัน Get out of here man. เงี้ย Punch เออ Damage เออ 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 สวย ที โอ จี Holy shit ยิงไม่หนี ยิงแล้วหนีเว้ย ยิงแล้วหนีอะ สเต็ปรถถัง ปิ้ว กระเด้งด้วย กระสุนฉลับ โอเค เคสวย เอ็ม หก น่าชนะอยู่รอบนี้ เออ โดนกูเนี่ย เอ็ม หก เออตีนแตก โอ้ยชื่อปืน อย่าหันปืนมาทางนี้ โน โอเคโอเคสวยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ ได้ละ กระทืบแม่งเลย เจ้าวันนี้กระทืบแม่งเลย คันเดียวมึงจะสู้มึงจะสู้ห้าคันนะ หนึ่ง วี เอส ห้ามึงเอาไงอะ เออ อืม โอเคผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ไป